ค่ะวันนี้เรามาที่ซอย Sukhumvit59 นะคะ มาชิมร้านอาหารเกาหลีนะคะ You Rae Guan นะคะ เข้ามาจากปากซอยนิดเดียวนะคะ อยู่ทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารเกาหลีเข้ากันค่ะ มีทางบรรยากาศร้าน You Rae Guan นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะเข้ามาก็ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ดีนะ มาที่ชั้นสองนะคะเขามีบริการลักษณะเป็นห้อง private นะคะสำหรับมาเป็นกรุ๊ปก็ให้สำรองที่นั่งล่วงหน้ากันได้นะคะ มีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่นะคะ อธิบายเซตบุฟเฟ่นิดนึงนะคะราคา
ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บวกบวกทีนี้ว่าถ้าเน็ตแล้วก็คือคนละ เจ็ดร้อยห้า บาทนะคะ
อืม
รวมน้ำดื่มที่เป็นชาร้อนชาเย็นแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็จะสั่งได้ทั้งหมดนี้ไม่อั้นเลยถูกไหมคะในระยะเวลาสองชั่วโมง
หมดไม่อั้นเลยครับผม อือฮึ
แถวแรกนี้ก็จะเป็นเนื้อหมดเลย
เนื้อหมดเลยเนื้อเบอร์หนึ่งจะเป็นอังคาซาเอ่อคาบิซังนี่จะเป็นเนื้อช่วงซี่โครง
อ่า
เนื้อช่วง
อืม
นะครับ
ซี่โครง
ใช่แล้วก็อ่าอาชาซังนี่จะเป็นเนื้อกระบังลม
อาชาซังเนื้อ
อืม
นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น
กระบังลม
ซาดุนนี่จะเป็นเนื้อสไลด์ติดมัน
อ
เนื้อสไลด์ติด
นะครับผมอุซอนนี่
ืม
มัน
จะเป็นลิ้นลิ้นวัว
ลิ้น นะคะ
อ่า
อ่านะครับเบอร์ห้านะครับผมตัวนี้จะเป็นหมูสามชั้น
ค่ะ อ
หมูสามชั้น
นะครับผม
๋อชอบมากเลย
อ่าเทจิคาบินี่จะเป็นเอ่อในส่วนของ สันคอหมักซอสธรรมดา
สันคอหมักซอสอืม
ครับผมเบอร์เจ็ดนี้นะครับจะเป็น
อืม
สันคอหมักซอสใส่พริก
อืม
นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมูโคชูจังคือหมักซอสโคชูจังเป็นสันคอ
โอ
โคชู
เหมือนกัน
เค
จังโอเค
ครับผมตัวนี้ signature ของร้านทุกโต๊ะต้องมีและทุกโต๊ะต้องสั่ง
ซุปกิมจิอ่าอันนี้
กิมจิถูกต้องนะครับผมชุนบูเกนี้จะเป็นซุปทะเลนะครับ
ซุปทะเลแล้วมันต่างกัน
ต่างกันในส่วนของตัวนี้เป็นหมู
ยังไง รสชาติอ๋อ
อ่านะครับตัวนี้จะเป็นทะเลจะเป็นเอ่อปลาหมึกกับหอยลาย
อืมอืมอืมอันนี้
นะครับผม ยุเกจังจะเป็นซุปเนื้อนะครับข้างในก็จะมีวุ้นเส้นวุ้นเส้นเกาหลีด้วยนะครับ
อืม อื มอืมตัวนี้
โอ้อันนี้ทุกโต๊ะต้องมี
อันนี้ก็คือบิบิมบับอ่าข้าวข้าวยำ
บิบิมบับมีหน้าหมูหน้าเนื้อได้นะครับผมว่าเลือกเป็นหมูเป็นเนื้อนะครับผมเฮมูฮาซอนจะเป็นพิซซ่าเกาหลีนี่ signature ของร้านอีกกันเหมือนกันนะครับ
อืมเลือกได้โอเค อืมพิซซ่า โอเค
แล้วก็เจยกบุกกึมนี่จะเป็นหมูผัดซอสนะครับผม
อืมอืม
อ่าแล้วก็กิมจิพิซซ่านะครับผมก็คือเป็นพิซซ่าหน้าใส่กิมจินั่นเองนะครับผมก็คือเป็นแป้งตัวเดียวกันแต่ต่างตรงว่าเป็นกิมจิแค่นั้นเองนอกจากนี้นอกจากในเมนูเนี้ยจะมีกุ้งด้วย
อืม อื ม อื ม อ้าวมีกุ้งด้วย
มีกุ้งมีปลาหมึก
นอกจาก
อื
มีกุ้งมีปลาหมึก
มีเห็ดออริจิ
มโอเคให้เรามาย่างได้ด้วย
นะครับผมด้วย ใช่ครับผม
กุ้งปลาหมึกเห็ดออรินจินะคะก็สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกัน
แล้วก็มีเป็นข้าวเปล่าเป็นข้าวข้าวเม็ดสั้นญี่ปุ่นข้าวญี่ปุ่นข้าวหอมญี่ปุ่นรวมแล้วครับผมทุกอย่างสั่งได้สองชั่วโมง
รวมแล้วโอเคค่ะ โอ้
ทานได้
ดีงามมากนะคะราคานี้
ทานทานเลย
โอเคแล้วก็ห้องส่วนตัวตามไซส์
ป้า
สามชั้น
บุฟเฟ่ต์ราคาสามสี่เก้า
ใช่ครับเป็นสามชั้น
อันนี้ถ้าเน็ตแล้วกี่บาท
เป็นละประมาณสี่ร้อยสิบ เจ็ดบาทตีเป็นเลขกลมๆใช่เหมือนกันครับผมตีเป็น
รวมน้ำชาแล้วเหมือนกันโอเคสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเหมือนกัน
ก็คือเมนูจะเป็นหมูอย่างเดียวเลยตามนี้เลยนะคะ
หมูอย่างเดียวมีแต่หมูแล้วก็ซุปกิมจิแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคแต่ก็ดูน่าสนใจนะสำหรับคนที่เขาทานได้ประมาณนี้ก็โอเคสองตัวนะคะอันนี้กันจังอันนี้ซัมจังอันนี้เป็น
ใช่ครับถ้าไม่ อืม อืม กิมจิมะละกอ
กิมจิมะละกอกิมจิผักดองอ่า
อันนี้กิมจิผักกาดขาวผักกาดขาวดองนะครับ
อ่าอันนี้เป็นกิมจิสดนะคะจะได้ความ
อ่า กิมจิสด
fresh นะคะอันนี้เป็น
อืม สลัด
สลัด
นะครับผมนี่รากบัวนะครับ
รากบัวหัว
หัวหัวโต
หัวงอกหัวโต
แล้วก็ผักขม
อ๋อและอันนี้คือ
เป็นผักกาดหอมยำครับผมเขาเรียกผักยำ
โอเค อันนี้คือผักห่อนะคะกินกับของย่างโอเคค่ะ
นะครับ ผักห่อนะครับ นะครับผมถ้าอยู่เกาหลีจะแพงมากนั่นคือสามชั้น
ตรงนี้นะคะโอเค
นะครับผมเป็นนี่เป็นสามชั้น เกาหลีเขานิยมหมูสามชั้นมากกว่าเขาเพราะมันหนาวเขาต้องการใช่ไขมัน
อ๋อเขาชอบกิน อืม โอเคอันนี้อ่ะ
หมูสามชั้นค่ะ
อันนี้จะเป็นสันคอนะครับ
สัน
โอเค
สันคอหมักซอสนะครับ
คอ
หมักซอสอืม
ปกติ นะครับอันนี้จะเป็นหมักซอสใส่พริกนะครับผมจะมีรสจัดมานิดนึง
นี้ ครับ ครับ
นะส่วนนี้เป็นหมักซอสโกชูจังนะครับผมเลเวลความเผ็ดจะขึ้นมาเพิ่มเป็นสองเท่าของตัวนี้นะครับ
อันนี้โอเคริมสุด โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในโกชูจังสันคอหมักซอสใส่พริกนะครับแล้วก็สันคอหมักซอสปกตินะฮะ
อ่า อืม ค่ะ
อ่ะมาทีนี้มาชุดเนื้อ
ชุดเนื้อค่ะ
ค่ะ
ชุดเนื้อนะครับก็จะมีสี่ตัวนะครับผม
ค่ะ
เห็นด้านข้างตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นลิ้น
โอเค รอบนอกนี้เนาะ
ลิ้นวัวนะครับผมอยู่ด้านในนะเห็นบางๆนะครับผมมีติดมันขาวๆเนี่ยเป็นเนื้อสไลด์ติดมัน
ลิ้นวัว ตัวนี้นะคะ อืม
เนื้อ
ค่ะ
นะครับผม
สไลด์ติดมันค่ะ
ครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมถัดมาในสีแดงๆคล้ำๆตัวนี้จะเป็นช่วงกำบังลม
อืม
กระบังลม
กำลังลมดูไขมันน้อยอืม
ใช่ครับตัวนี้จะนุ่ม ตัวนี้จะนุ่มนะครับผม
อืม
กระบังลมจะนุ่มนะ
อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นช่วงซี่โครงนะครับจะเหนียวนิดนึงเพราะว่ามันติดเอ็น
อ
โอเคื
อ่านะครับจะเหนียวจะเหนียวนุ่มนะ
มจะกรึบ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 
มา
นะครับผมอันนี้ก็จะออกนุ่มๆนิดนึง
อืม โอเ
ค่ะ
นะครับ
ค
นี่คือชุดหมูรวมและเนื้อรวมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็นซุปเนื้อนะคะอ่าโอเค
ต่อมานะครับผม
ต่อมาอันนี้เป็น
อันนี้เป็นชุนดูบูนะครับจะเป็นซุปทะเลูนะครับผม
ชุนบ ซุปทะเล
อ่านะครับจะเป็นเต้าหู้ไข่นะครับผมด้านใน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีปลาหมึกและหอยลายนะครับผม
ค่ะ นี่นะคะเราจะห่อผักแล้วก็เอาเนื้อมาใส่กระเทียมใส่พริกใส่นะคะแล้วก็ซอสนะคะแล้วห่อกินอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือเต้าหู้นมสดนะคะ
ของเราเขาไม่ทำขายไง
รวมในบุฟเฟ่ราคาห้าเก้าเก้าแล้วนะคะจะได้คนละถ้วยค่ะ ร้านมีมุมเล็กๆนะคะ เป็นฉากสำหรับนั่งถ่ายรูปบรรยากาศเกาหลีได้นะคะ ก็มีชุดบริการฟรีนะคะ เป็นชุดฮันบกมาใส่เล่นๆกันนะคะ ถ่ายรูปกันได้ค่ะ เดี๋ยวไปลองกันเลย